อ่ะเปลี่ยนกัน เวลาซื้อนี้ โอ้โห ตามสมพี่น้อง นี่น่าจะเป็นลาบเป็ดมั้ง โอ้หัวหมูได้ผู้ใดอยากได้แถวนี้มีครับมีหัวหมูนะครับ
มาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ ยกมือดัก
<laughs> ครับหางเดียว หางเดียว
อะไรนะคะ
หางเดียวหนังเป็นตะแซ่บ นี่เป็นปลาเผา ต้องให้คน ทำอาหารเป็นมาเดินนะ ใช่ไหมแม่น่ะ มะไฟไหม มะไฟหวาน นี่ไงนี่ไง แก้วมังกร
ลูกละโลเลย
ใช่ เอาไปเขากินบ้างค่ะ
1 2
เรายังไม่ได้ ซื้อนมอยู่นะ
นมมีแล้ว
นี่แต่งอเลยเนาะ
นมมีแล้ว
จ้า ตอน65 บาท
ไม่ต้องเอาลูกโตหรอก
เร็วจับเสเลย
โช
ไหล
3 ลูกโลกว่า
เก็บอยู่ในนั้นมา เปลี่ยนลงไปในนั้นมาเอาวัดอันนี้คุณก็ได้ก็เอา
<laughs> เป็นลูกก็ได้ครับ โอ้
โอเค
เกินเติบอยู่ครับเกินเติบอยู่
ไม่เป็นยัง
<laughs> ขอบคุณครับ
การ
ขอบคุณครับ
ปัญหา ครับผมไม่เป็นไร ตอน75 บาท25มันมา
ครับผมครับครับ
อันนี้ถุงละ30นี่
<laughs>
นี่2 โลนี้นี่ 30นี่30นี่รวมแล้วเสียบเด้
ลูกมวย น้องกล่อง
ได้หลายแล้ว
อ๋อครับไม่รู้เต็มมือแล้ว
ครับครับ ครับ
<laughs> ขอบคุณครับไปเฮา
อย่าซื้อตอน
เดี๋ยวจะซื้อตอนหิวใช่ไหม <laughs> อ่ะแม่อาเป็นไงนี่เสื้อขยี้ใบเยอะเลย อันนี้เป็นช่วงซีซั่นของขยี้ใบมาแรงนะครับ
งานกระแส
<laughs> งานกระแสงจะเยอะ ครับพี่น้อง
กระแสเราเล่นงานนั้น
อันนี้ก็เป็น
ของเล่น
เอาไหม เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาหรอก
เหรอ
จะติดเดี๋ยวลูกจะติด
อ๋อก็แล้วแต่ได้ อ๋อ <laughs> ซื้อของเล่นให้ลูกก็คิดนานขนาดนั้นเลยนะ <laughs>
เอาต้มจืดไปให้นาง
ลองได้ครับเอาลองไหม เผื่อเขากิน อยากให้เขากินข้าวต้มแบบข้าวต้มกุ้ยๆเหมือนข้าวต้มแบบ จริงๆเราต้มเองก็ได้แต่ว่า อันนี้สลัดนะ อันนี้หม่ำครับโอ้ ของแสบบ้านฮากับปลาครับพี่น้อง อ๋ออันนี้ สลัดญี่ปุ่น ลูกชิ้นครับพี่น้องลูกชิ้น เอาไปเก็บไว้ก่อนไหม
ทำซี่
ไม่นะ ฝากไว้ก่อนหรือว่าจะเก็บก่อนรู้สึกหนักๆแล้ว ของหวานเอาไหมของชอบนุนาตัวนี้รสช่อง
เดี๋ยวออกมาก่อนไป
งั้นเอาไปเก็บก่อนเด้อ นุนาซื้อรอเด้อ
ไปห้องน้ำ เอาให้น้อง
มันหนักไหม เอาใส่มือให้หน่อย ไม่
บอกว่าอย่าอันให้น้อง
เอาไม่มีมืออันนั้นไปให้ ครับ ให้ได้เดินตามมาไหมให้ได้รอในรถ
รอในรถ
รอในรถเลยแหละเนาะ หนูนาซื้อเองได้เดี๋ยวไปรอในรถได้ โอ้ ครับพี่น้องครับมันก็ พอดีมาแบบชุกละหุกบ่ได้ตั้ง บ่ได้ คิดคอนเทนต์มาก่อนนะครับเนาะก็เลยออกมาแบบนี้แหละ เดี๋ยวเอาของไปเก็บในรถก่อนครับหนัก หนักแท้ครับหนักหนัก นี่บักเงาะ3 โลร้อย มังคุดอีก3 โลร้อย แสดงว่ามืออีกข้างหนึ่งอยู่ที่6 โลได้นี่6 กิโล มีอันเอียงนี้แกมังกรอีกโลนึง กับปลาหมึกอีก ปลาหมึกโลนึงแกมังกร2 โล หนักเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตอำลาพาจากครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ